สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำพะโล้อกไก่ไข่ต้ม มีอกไก่อกครึ่งเนาะ แล้วก็ไข่ เอาซีอิ๊วดำราดนิดนึ่งเนาะ หมูสามจั๊น 1 ขีด เอาใส่หื้อน้ำมันออกมันบ่ดายเนาะ เครื่อง อันนี้สามเกลอ ใจ๊ผงอันพะโล้สำเร็จรูป ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ทำพะโล้อกไก่ไข่ต้มเจ้า ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึ่งเจ้า เอาสามเกลอลง ป้าดาวใส่อันพริกไทยเม็ดตวยเจ้า พริกไทยแห้งเนาะ ต๋ำใส่ตวย มันจะได้หอมเจ้า หมูสามจั๊นขีดเดียวเจ้า เกือบจะบ่เถิงขีดกะหา 80 กรัมเลยกะหาเนาะ จะใส่บ่เยอะเจ้า เอาอกไก่ใส่ตวยเจ้า คั่วเจ้า คั่ว คั่วเจ้า คั่ว ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึ่งเจ้า ถ้าใผชอบดำก็ใส่เยอะๆ เนาะ ไข่ต้มป้าดาวก็ลวดไปละพ่องละ โอด ป้าดาวปิดมือถือบ่ได้ลอ ต๋อนคั่วเจ้า คั่วเมินนะ ใผชอบผงชูรสก็ใส่ต๋อนนี้เลยเจ้า ป้าดาวใส่หน้อยนึ่งเนาะ น้ำเจ้า น้ำ คั่วลวดต้มเลยเจ้า ใจ๊หม้อใบเดียวนี่แหละ ซีอิ๊วขาวเจ้า ใส่ไปนิดนึ่งเนาะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว เกลือเจ้า เกลือ ป้าดาวต๋อนคั่วเนี่ยมาใส่เหมือนกั๋นเจ้า <laughs> เหมือนกั๋น เพราะว่ามันก่ำลังจะเดือด เหมือนกั๋นเจ้า ใส่ก่อนใส่หลัง มันก็อยู่ในหม้อนั่นแหละ จะไปเรื่องมาก นี่อย่างเจ้า ทำกิ๋น บ่ใจ้ทำขาย สมัยก่อนใส่แต่น้ำซีอิ๊วอย่างเดียวอะ แก่นละบาท สมัยก่อนนี่นะ ไข่ต้มนะเจ้า ป้าดาวนี่ไปรับจ้างปลูกนานี่วัน 10 บาท ซื้อไข่ต้มเหียแก่น <coughs> ห่อข้าวเหียแค่นั้นแหละ ยุคป้าดาวนะเจ้า ไปปลูกนาวันค่ำนะ ได้ 10 บาท ห่อข้าวติดนะเจ้า สมัยป้าดาวอายุ 15 16 17 เจ้า เจื้อก่อ สมัยนั้นข้าวสารลิตรนึ่งบ้าน บาทกึ่ง <laughs> ถ้าจะอู้ยาวเนาะ ผงพะโล้เจ้า ใส่เลย ซองนี่หมดละ โอ้ ยังมีแหมอยู่เจ้า ป้าดาวซื้อทีกำสองสามซอง อันนี้ซองน้อยเจ้า ซองใหญ่อยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวก่อนเจ้า เคี่ยวอันนี้ไปสักกำก่อน ถึงจะเอาไข่ต้มใส่เนาะ หอม หอม โอ้ย ป้าดาวว่านะ อยู่เมืองนอกนะ ได้ทำกิ๋นแบบนี้อะ บุญสุดๆ นะเจ้า บางคนยังบ่ได้กิ๋นนะ แบบนี้นะ จะทำเครื่องมันก็หลาย มันก็ไหนจะซื้ออันผงพะโล้ ซื้อซีอิ๊วขาว ซื้ออันกระทงกระเทียม รากผักซงผักชี มันก็ ถ้าเถิงว่ามันบ่เยอะ แต่มันก็หลาย ไหนจะซื้อไก่ ซื้อไข่ ซื้อหมู มีน้อยเจ้าตี้จะทำอย่างกับป้าดาวนี่ ได้ทำกิ๋นแบบนี้อยู่ญี่ปุ่นดีตี้สุดเจ้า ก๋ำเงินไปซื้อตลาดนี่มันบ่ใจ้มีแล้วเมืองนอกเจ้า ใผอยากกิ๋น จ้างทำ ซื้อของสดมาทำเอาเองเนาะ ญี่ปุ่นเปิ้นบ่ใจ้มีขายนะเจ้า ของกิ๋นสุกจะกับบ้านเฮาเนาะ บ่มีตาง ทุกคนอยู่เพ่ต้องทำเอาเองเจ้า กับข้าวของไทย เป๋นหยังป้าดาวทำมาเนาะเจ้า ทำนั่นทำนี่ ทำนั่นทำนี่ บางครั้งกิ๋นบ่หมด ทิ้ง เออ มันอยู่สองคนเนาะ แต่นี่ทำบ่เยอะ หม้อน้อย หมดอยู่ ไก่แค่อกครึ่ง หมู 80 กรัม ไข่ก็ประมาณเก้าแก่น แค่นั้นน่ะ ไข่เบอร์เอ็มตวย บ่เยอะ กิ๋นสองคนพอดีอะเจ้า ไก่แค่อกป๋าย ตี้ป้าดาวนี่อู้เป๋นความจริงนะ มันบ่ใจ้มีขายนะ กับข้าวไทย กับข้าวเมืองในตลาดนะเจ้า ใผอยากกิ๋นต้องทำเอาเองอยู่เมืองนอก เอ๊ะ จะเอาจาใดดีนี่ ป้าดาวก็บ่กิ๋นหวาน ป้าป้าก็บ่กิ๋นหวาน จาใดก็ต้องใส่น้อยนึ่งเนาะ ครึ่งจ๊อนนี่เจ้า บ่เต๋มจ๊อนเนาะ ประมาณจ๊อนชา เออ ไข่เจ้า เอาไข่ลงเลย เปื้อเอาไข่ใส่เต๋มหม้อพอดีอะเจ้า ไข่เก้าเนาะ ตักกำสองว่าเจ้าไข่นี่ พะโล้อกไก่ไข่ต้มเจ้า ฮ้อนก็ฮ้อนนะป้าดาว จะไปมาเจ้าเต๊อะอีกอะ <laughs> ทำกับข้าวบ่ควรเครียดเจ้า วันนึ่งต้องใค่หัวเราะประมาณ 50 ครั้ง อยู่คนเดียวก็ต้องใค่หัวได้เจ้า นี่ป้าดาวอยู่บ้านคนเดียววันค่ำวันค่ำเลยนะ ก็อยู่สองคนป้าป้า ป้าป้าไปทำงานมันก็ 6 โมงเจ๊าเปิ้นออกบ้านแล้วนะ ป้าดาวก็บ่ฮู้นะ เพราะมานอนคนละห้องเนาะ พะโล้อกไก่ไข่ต้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ ทำแบบง่ายๆ ก็อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ